ขาไหม อบ
พันหัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เจี๊ยบเลยฮะ
ไม่นอนก็เซ็น
อะไรแบบ
ต้องยอมรักษา
กด
ฮะ
ผู้ใดเป็นหยังนี่ อะไร
อืม อบอบฮะ ฮะ
ตักเย่ใหญ่ตักเย่ใหญ่
แอะ คิดขาไหม เอื้อง อืม อะไร อะไร จีจี อืม
ยายยาย
ยาว
ยายเอ้ย
ไปละยายตกละยาย
หายเลยอีแบไปใส่เลยอีแบ
แบ
แบเอ้ย
แบแบ
อีแบอีแบ
แบ
แบอีแบ
อบ บัวบัว ใบบัว เอิ้นใบบัวบ่หันเอิ้นอบ
ขั้นแขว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 ให้เสือมันยาสิพับแขนให้มึง เอาปุ้ยมันแต่งตัวไป แต่งตัวไปโรงเรียนหรือยัง ให้เบิ่งนิ้วตีนมึงมันยาเบิ่ง ป้าด ตีนคือตีนพอแต่ว่า ตีนแม่ เฮ็ดอาลาดอยู่เหี่ยว แบกับยาย
แบ
เออแบน้ำยายน้ำ
แบแบ หนาก็เหลืองว่ะ เอาเหลืองคือเด้อ เอาอันนี้ซื้อกล่องอาหารบ่ดี
ให้ไอโฟนดิ
อยู่บ้าน
เฮงเถอะเฮงเฮง เอาหยัง แม่นึกว่าของกินเลย หึเอาหยังเฮ็ดจมูกไหม
น่าสงสัยครับ ประมาณนี้ครับ โทรศัพท์ปรับแสงผิด
สินกระลุด
เปลี่ยนหน้าจอครับเปลี่ยนไม่ผิดหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นสีเหลืองอ่ะ ฮะบัวไอ้บัว เอ๊ะ เฮ้ เอ๊ะ ฮึ
อยากเล่น
ฮึ
เนี่ยเอาให้เบิ่ง เอาถือ นี่ออกมันสิตกแตก ถือเอา อุ้มเอา
คาจะไปที่ป่าค่ะค่ะคาจะไปที่ป่าค่ะ ไอ้
เสียงไก่ฮ้อง ไก่ฮ้องเอกเอกเอก โอ้ยายศิลากอกสิกล้วยได้จักถุงเนาะ
คือประกอบไว้แต่คนเดียวเลยวะ
ตามสไตล์แล้ว สิไปหว่านเที่ยวหนึ่งก่อน
ประกอบไหม
มากอกใหม่อีก
แล้วอย่ามาติกรอบมันจักแล้วจักมือนึงเลยเนาะ กรอบมือนี้มือนี้กรอบเป็นมืออื่นกับวานเป็นมือ
มื้อนี้ก็ยายเบิดมื้อ
เออ
แล้วแต่เราสิเฮ็ด สไตล์เพิ่นเลาเอาไปจักถุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถุง
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย เฮ้ย แม่
ทอดไข่ให้เราเอา
อืม อืม โอ้พี่โอ๊บ โอ้พี่โอ๊บ ไอ้บัว
ไปบ้านตะมุงเฮ็ดสิไปฮอดวะ
เดี๋ยว
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
เขาขึ้นลงทางไม่แล้ว
นั่นแหละสิเขาให้ไปขึ้นโรงสร้าง
ไปไหน มอไซค์อยู่ไหน
เฮ็ดกับข้าวให้อีพ่อกินก่อน
โอ้ ไปยังซาแท้
นี่เด้เพิ่นสิกินข้าวกับหยังเพิ่นมาเฮ็ดงานให้
อืม ก็กลับมากันเลยว่า
กลับมาจั่งใดมันก็สายทอดแต่ไข่เจียวก็ได้ล่ะ
เราจะไม่แล้ว
กินรองท้องมันก่อน
ยื้อขวดน้ำ
แนมอิหยังแนมไก่
มักแนวนี้ แก้มตุ้ย น้องแก้มตุ้ย เห็นน้ำแล้วอยากกินแล้วทีนี้
เสียงไหมไอสมัครน้ำเหรอ
ยังบ่ได้กินอยู่
<laughs> สมัครน้ำท่าติ
อร่อยไหม อืมแซ่บ
อืม มันแล้งดุนตัวนี้แหม
แม่ไถนาละหาตอนไหนนี่แม่
อืม
แม่
หือ
ไถแหน่นี่แม่
สิเฮ็ดอยู่ติ
เฮ็ดอีหลีเนาะบ่ได้บ่เล่นเด้นี่
ไถสิยากหยังก็บอกเพิ่นไถ
บอกเพิ่นล้างรถขึ้นไปก่อนอีก
เพิ่นบ่ล้างเพิ่นต้องไถนาหนองหมวยเรา แล้วก็สิมาไถหม้องหั้นแล้วก็สิมาไถหม้องนี้ มื้อนี้สิไปตัดหั้นออกให้เบิด
ไถอิหยัง
ตัดหญ้า เฮ็ดไร่
ไถมาให้หยัง
สวนแหม
ไถส่วนใด
สวนพู้น
ไถเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็ไถเอาหญ้าออกแล้วก็ หว่านข้าวหว่านหญ้าลง
โอ้ วางเขาเอาประกันน้ำท่วมน่ะ วางเขาบ่ได้กะวางเขาครับ วางเขากะ ประกันน้ำท่วม
บ่เลอะ
แย่งกินก่อน
บ่เคยเห็นหน้า
สงสัย
ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา มอง
สงสัยแฮง
มอง
สงสัยแม่สิได้
อือฮึ
ผู้ใดวะ
มอง
ผู้ใดวะ
แนมเบิ่ง มองดู
มีไผ อ่ะนำมาสิป่าล่ะป้า
อืมเดี๋ยวเบิ่ง
นี่แนวอย่างเดียว
จอบเบิ่งย้าน
อบยานเป็นอยู่อบ
อืมจอบเบิ่งอีก อืม
โทรศัพท์ไปแล้ว
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยว <chuckles> ได้ขวดพิเศษเลย
ไม่เจอนี่ เจอความหอนนี่
<chuckles> มันถืกความร้อนแล้วมันเบี้ยว
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ครับใครชอบสดใช้ครับ จะไปโรงเรียนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย